ครับ สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกคนครับ มื้อนี้ครับช่อง ม่วนซื่นไทบ้านวิถีอีสานครับ มาออกหมายครับ ตกปลาค่อครับมื้อนี้ แล้วมาเบิ่งสภาพหมายกันเลย ว่าสภาพหมายเป็นแบบไรครับ ที่เรามาตกมื้อนี้เนาะ สภาพหมายก็เป็น ไม้คลองครับ จาก โททางนู้นครับ น้ำจะไหลลงมาหา ลงมาทางใต้นะครับ แล้วก็ไหลผ่านมา แล้วก็ตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นจะมีคลองเล็กๆครับ เดี๋ยวเราก็มาตกกันเบิ่งครับว่าสิมีโตบ่ เนาะไปลุยกันเลยครับ กับเหยื่อหมานครับ อุ้ย โซ่ถึกโอ้ย โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โอ้ โห โดนแล้วครับ นี่ครับ ปลาช่อนครับ โอ้ ใส่กำลังงามเลยครับ กับเหยื่อหมานครับ โอ้ ยอดแล้วครับ เกือบโลครับตัวนี้ ตัวใหญ่ครับปลาค่อครับ ปลาช่อนสวยๆแล้วครับ ครับ ผลงานเหยื่อหมานครับ เหยื่อหมานสีดำครับ สุดยอดเลยครับ